กูชอบเหี้ย
แต่มันมีพ่อมันนะ
พ่ออะไรพ่อมันไอ้สัตว์พ่อมึงดิ
ตายปะ
สแคปยิงพี่ก่อน
เอาคนเจ็บไปไหนแล้วอ่ะ
หมวกกันกระสุนละมึงอะ
ผมอยู่ไอ้นี่นะไอ้ห้องเขียวๆอะไรเนี่ยไม่รู้อะไร อยู่ตรงข้ามพวกพี่เลยอยู่ร้านซูชิ
ไม่ใช่ซูชิไอ้เหี้ยซูชิอยู่ทางนู้นไอ้
ผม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  อ๋อเหรอนี่อะไรอ่ะอาอาหารจีนเหรอ
ใครยิงเลยวะ
สงสัยเป็น scav มั้งพี่
ไอ้เหี้ยคนเนี่ยยิงกูข้างหลังเนี่ยไอ้สัตว์กูคิดว่าไอ้จ้ายิงใคร
เออสี่สิบฮะ
เป็นไงเป็นไงลูกน้ำ
เออสี่สิบ
อะไรนะอะไรนะแม่เจ็บเมื่อกี้ไปเอาก๋วยเตี๋ยวมา
ลอยไหม
มีใครตายไหมเพื่อนมึงอะ
อ่าไม่ตายเจ็บเจ็บหนักเฉย
ไม่ลุกละลุกละ มันน่าจะได้ยินเสียงเราแล้วเลย
ๆผมมุมซ้ายหน้าเลยพี่
อืมอืมทางเข้าไอเบีย
ล่าสุดนะ ใช่
พี่ได้ยินเสียงมันปะนะ
ได้ยินได้ยินอยู่พี่กำลังย่องพี่ก็เดินพี่เดิน
โอเค มันทำอะไรของมันวะรถผมอยู่มั้ง
รู้ศพอยู่มั้ง ซ้ายมือเลยพี่ระวังนะ
อืมเห็นรู้แล้วรู้แล้ว อาจจะอยู่ในห้องตันนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันวิ่งมันไม่มีเสียงเหล็ก
อืม เฮ้ยกูตายโอ้โหไอ้เหี้ย
เล่นโง่อะเป็นไงล่ะ
มันนอนอยู่
อืม
นอนอยู่มุมซ้าย
ฝั่งไหนฝั่งรถถังหรือว่าวงกลมฝั่งไอเดีย
ห้องวงกลมฝั่งอันนี้ห้องสมุดมืดอะ
ใครอยู่หน้ากระจกกับเจ็บวะเนี่ย
อันนี้
ที่
อ๋อ
ฝั่งไอเดียพี่ฝั่งไอเดีย
อ๋อโอเค กูออกครั้งนี้ก็ quest ผ่านละ
โต้ได้พี่ผมต้องยิง
เอ้า
scav ที่นี่
เปิดไฟแล้ววะ
มีคน มีคนสับไป
ออกรถไปแล้ว มันสับไฟออกรถ มันกวนตีนเนี่ย สับแล้วก็ออกอ่ะ
เอาเขาสับให้ไง
ใครกุญแจ
เขาสับเฮ้ย มีตัวเดินมาจากไอเดีย
เฮ้ยเหมือนเห็นไว
คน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  สองคนสองคน
ๆผมเข้าหลังมันพี่
มันเห็นกูละมันเห็นกูละ
เดี๋ยวผมเข้าหลังมัน
สามตัว ไม่ตายไม่ตาย
เราวิ่งไป
เฮียเต็มหัวเลยไม่ตายสามตัวสามตัว
ผมลงแมนติสนะ
อืม
มันแม่งไม่ตายอึดจังวะ
ผมอยู่
เออ
ผมอยู่แมนติส
ยิงหัวเต็มๆนะ
พี่เบย์วิ่งชาร์จมันใช่ปะน่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่อยู่หน้ากระจกนี่แหละ
มันวิ่งไปทางพี่โอนนู่นน่ะ
ใช่มันโดนยิงไง
โอ้เยอะไม่นะ อืมน่าจะยิงมันนึก
มันอาร์มแดง
มันอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งซ้ายซ้ายพี่
ผมอยู่ใต้วงกลมนะคอสตินนะพี่พี่โอ
อือฮึ
ใครเดินวะ
อุ้ยเดินอยู่หลังจิ๊บ
เราอยู่กันสามคนจิ๊บตรงเนี้ยหน้ากระจกเนี่ย
มันอยู่ตรงบันไดเลื่อนเหรอ
โอเคเราอยู่สามคน
นี่เมื่อกี้น่าจะยิงมัน
เนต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  มันเดินมาละ
อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
อยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบน
เออ
แต่ผมจะผมจะอ่าขึ้นบันไดตรงทีเลน
อุ๋ยอุ๋ยอุ๋ยเล็งไว้นะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งกลับไปปาปิลอน เล่นไกลดีกว่า โอเคไหม
มันน่าจะอ้อมนะพี่
มันมีตัวหนึ่งตรงนี้ข้างข้างพี่เนี่ย โอมันอ้อมได้ป่าวะ
อ้อมไปไหนอะ
มันเน็ตจะเน็ตมันจะเน็ตอีกมันจะเน็ตอีก
มันตายตัวนึง
โอเคสวย
แต่ตรงที่เน็ตอะผมไม่ได้อยู่นะ
ผมขึ้น
ผมถอยมาตรง
ใครวิ่ง ใครวิ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีนะ
พี่วิ่งมาตรงนี้ละเหนือทีเลน
เอ้าก็พี่ไงพี่วิ่งไงเมื่อกี้
มึงอยู่ไหน
ผมอยู่ทีเลนเนี่ยบันไดทีเลนเนี่ยบันไดเลื่อนเนี่ย
อ่ะ
มึงมางั้นมาเรา
น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสามถึงสี่ตัวนะ
เนี่ยผมวิ่งเนี่ย
อืมไอ้นี่ใครเออมึงวิ่งโอเค
บันไดทีเลนจ่าถ้ามึงขึ้นมาก่อนถึงกระจกหน้าห้างอ่ะมันอยู่ทางขวามือ
เออโอเคผมรู้ละ
อยู่ในห้องเหรอพี่
เออ ไม่รู้ เดี๋ยวพี่จะกะจะวิ่งกลับไปเนี่ยดูให้หน่อยได้ไหม พี่วิ่งกลับนะ
ก่อนถึงกระจกหน้าห้างอยู่
มาเลยพี่
มาเลยมาเลยมาเลยล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ขวามือ กูกู
มันตายไปตัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
สี่ตัวเลยเหรอ นี่อยากรู้จัง
พี่เบย์เห็นสามแต่ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าสาม
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะส่องไปไกลไม่รู้มันอ้อมมันอ้อมทางไหนได้ป่าวะ
อ้อมก็ต้อง
อ้อมไม่น่า
โอ
วิ่งไปทางทีเลนน่ะ
ได้นะ
โอโอเห็นตัวเดียวแล้วมีเสียงอีกป่ะ
เสียงไม่ได้ยินเลยพี่เห็นตัวเฉย
เห็นมันเดินเข้าซอยไอ้ร้านแดงไปเมื่อกี้
ประมาณสองถึงสามตัวที่เข้าซอยไปอ่ะพี่กำลัง
อาจจะอยู่
พี่อยู่หน้าร้าน
อาจจะอยู่ร้านอาหารกันได้พี่ข้างในอะร้านอาหารที่คิดล่าชอบเกิดอะ
พี่อยู่ร้านตรงข้ามเจกไลท์นะ
ซูชิเหรอ?
ตรงข้ามซูชิอะ
โอ้
เหมือนร้านซูชิอะเพราะว่ามันมันวิ่งเข้าไปหลายตัวใช่ไหม
พี่กำลังส่องอยู่มองไม่เห็นเลยนะ
พอเล่นแม่งไม่ได้ใช้การ์ดซาวแม่งเสียงไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
โดนหัวเต็มๆไม่ตายเนี่ย
จิ๊บยังอยู่ที่เดิมเนาะ
อืม
ย่องไปหาแม่งเลยกูปั๊ม skill ย่องมาเยอะอันนี้ใครเนต
ไอ้เนี่ย
อุ้ยเน็ตอุ้ยเน็ตอุ้ยเฮียยังอยู่ยังอยู่
อยู่ตรงไหนร้านนั้นใช่ไหม
ร้านร้านแดงพี่ตรงข้ามร้านแดงตรงข้ามร้านแดงอุ้ยเฮียเฮ้ย
อ๋อ
ตรงข้ามเคฟเคฟซีโอเค
กระสุนแดงมาเชียวเฮียเฮ้ย
งั้นอยู่ซ้ายขวาเลย
โอเค
ร้านเครื่องบินอะ
อ่าอ่าอ่าพี่กำลังย่องเข้าร้านมัน
พี่วิ่งกลับไปก่อนโอ้ยแม่งไม่เห็นเลย
อยู่ซ้ายผมพี่โอซ้ายซ้ายหน้าผมซ้ายเนี่ย
เอ้าซ้ายหน้ามึง
พี่วิ่งมานะ
เออ
ไม่ใช่อุ๋ยเหรอ
ไม่ไม่ใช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 ่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยอยู่หน้ากระจก
ไม่ใช่อุ้ยหน้ากระจกอุ้ยหน้ากระจก
เอ้ากูจะย่องมายิงไอ้อุ๋ยสัตว์
<chuckles>
ไอ้อุ๋ยบอกตรงข้ามร้านแดง
ใช่ไงมันอยู่ตรงข้ามด้านแดง
ตรงข้าม
มันอยู่ตรงข้ามร้านแดง
มันอยู่ทั้งร้านแดงยิ้มกับตรงข้ามเดตรงข้ามอ่ะ
อืม
ไอ้ร้านเครื่องบินนะพี่
ร้านป้ายแดงยิ้มใช่ไหม
ใช่ร้านป้ายแดงยิ้มกับร้านเครื่องบินสีฟ้าข้างหน้าแล้วก็ ไอ้ถังปูนที่มีเหล็กแผ่นเหล็กนั้นก็ยังอยู่
ที่มีก่อสร้างอะเหรอ
ใช่พี่
เออ
เออผมอยู่ในร้านอยู่ผมอยู่ในร้านก่อสร้างเนี่ย
อ่ามันอยู่หน้าพี่มันอยู่ฝั่งซ้ายพี่ถ้าพี่หันหน้าเข้ามาร้านร้านแดง มันอยู่ในร้านฟ้า ลูกแดงแดงปิวไหม
ตัดไม่ไหวนะไอ้เหี้ย
อุ๋ย
เอ้า
อุ๋ยอุ๋ยมากับพี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าร้านสตาร์บัคนั่นน่ะ
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
โอเคป่ะ
ใช่พี่
ผมแฟด
ไอ้จ่าแฟด
แล้วเดี๋ยววิ่งทะลุทะลุประตูเข้าร้านเล็กๆไปไป
มันไม่แน่มันอาจจะอยู่ข้างในนะ
เออ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องไป
ผมตาย
อืมโอเค
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตรงข้ามร้านพี่โออยู่อะ มืดเลยมองไม่ค่อยเห็น
ตรงข้ามร้านโอ
ไอ้ร้านเครื่องบินนะพี่
ผมอยู่ เค เอฟซี
อ๋อโอเค
อะตรงข้าม เค เอฟ ซี อะ ตรงร้านยิ้มอะแดงยิ้มอะ
ตรงข้ามใช่ไหม
ใช่ ตายตวง
เฮ้ยเอ้ยปิง
พี่เบย์อุ๋ยอุ๋ยอุ๋ยวิ่งเข้าข้างนอก
ปิงเจ็ดร้อย
อ๋อพี่เบย์
ใครเดิน นี่กัน
อุ๋ยวิ่งอุ๋ยวิ่งอุ๋ยวิ่ง
พัน
อุยวิ่ง
อุ๋ยวิ่ง
สอง
อุยวิ่ง
วิ่งมาใช่ไหมกูนะ
ใช่ใช่ใช่
ปิงปิงสองพัน
แล้ว
บาย
ห้าพันเลยปิง
ปิงห้าพันฮัลโหล
พี่เบย์ stream อ่ะมันเลย ping ขึ้นอ่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินพี่
ได้ยินพี่
ได้ยินพี่พี่ปิด stream เลยถ้าพี่จะเล่นอ่ะ พี่อย่าลืมพี่บูท วี พี เอ็น อยู่นะ
แปดพันแล้ว
โอ้โหทำลายสถิติ
เฮ้ยอุ๋ย
หลุดแล้วนะ
อะไรพี่
ปิงหมื่นปิงหมื่นสอง
เกี่ยวข้าว
เฮ้ยอุ๋ย
อะไรพี่
มึงมีเน็ตไหม
ไม่มีโยนไปหมดแล้ว
ไอ้ร้านสีฟ้าไอ้จ้ามันตายข้างในละใช่ปะ
ใช่ อุ๋ยปักยาแล้วพี่อุ๋ยวิ่งให้
อืม
ไถเลยไหมพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาละมา
ว่าฮู้
ไม่รอกูหน่อยเหรอ
ไม่ตายพี่เจ็บเจ็บ
ตายบ่
ตาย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 
โอเค
อุ๋ยอุ๋ยตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
ไม่ตาย
โอเคโอเค
ใส่แตกใส่แตก
หมดเหรอ
ผมยิงไปสามตัวแล้วพี่
อ่าตัวนี้ตัวหนึ่งนี่พี่โอยิงไว้เนี่ย
อืม
อืม
ขอผ่าท้องก่อน
ไอ้ร้านแถวแถวร้านก่อสร้างชิดชิดกับหน้ากระจกนี่มัน
ไส้แตก
พี่โอออกมาจากร้านก่อสร้างนะเมื่อกี้
มีไหมนะไม่มีใช่ไหม
ผมผม
อืมไป
ตัวนี้จิ๊บ
เชี่ยปิงกูหมื่นสอง
ไม่อุยใส่เกาะขาวตัวนี้ก็ได้จิ
เกาะเต็มเออ ดึงมาเลยจิ๊บตัวนี้
จริงเหรอ
เออไปหมดละ
อืมดึงเลยดึงเลยอุยได้เกาะขาวแล้ว
พี่เอาแค่พี่เอาแค่ไอ้นี่ ด็อกแท็ก เดี๋ยวพี่เอาอีกตัว
อืม
คนละตัวพี่เบสหลุด
ปิงหมื่นสองอ่ะ
ทำลายทุกกฎเลยว่ะพี่ปิงหมื่นสอง
นี่ถ้ากูไม่หยุดไม่หยุด stream ก็นู่นอ่ะแปดหมื่น
เฮ้ยสติตอนไหน
โอ้โห
ไว้แรกก็อย่างเงี้ยแหละ
ไว้ที่สองไฟกำลังแรง
เออไว้สอง
เออกำลังรู้เรื่องไว้
เหมือน
ใช่
เหมือนอุ๋ยอะการไปที่สองลงถ้าลงคนตายก็ลงส
พี่
ฮะ
แคป
ขวาขวามีคน เห็นไหมวิ่งอยู่วิ่งอยู่นั่นน่ะ
เห็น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 สแคปเพ
ตายแล้ว
ตายหาไปแล้ว
สมหน้ากัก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 
ออกมาแล้ว
สแคปเพได้นะ
ออกมาแล้ว
ปิดคอมอ่ะ
เสียงเบาไปไหมวะเวลาพูดได้ยินกันไหม
ได้ยินพี่
ปรับสองร้อยแล้ว
อืม
สองร้อย
ร้อยแล้วอ่ะ
สามร้อยไม่มีแล้วพี่
ไม่มีแล้วพี่ ร้อยไม่มีแล้ว
สี่สิบห้าสี่สิบสองไอตัวสุดท้ายอ่ะน้องสุดเลยนะมึงไออุ๋ย